ฝากขาย ID นะครับ อันนี้เป็นระบบของ Android ทั้งหมดมีอยู่ที่ 5EX นั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาในส่วนของอันนี้ก่อนเหรียญนะครับ ซึ่งเป็น ID ใหม่นะ ดังนั้นมันจะจบที่เท่านี้ แต่อย่างน้อยมีโซโลถือว่าโอเคละ เพราะว่าจะได้ทำเซตคิได้เนี่ยเห็นปะโซโลคิดรอเนี่ยทำได้แล้ว แล้วก็มีฟี่นะฮะ ฟี่มี2แบบนะ มีเป็นฟี่ดึงธงกับฟี่กันธง มี 2 แบบเลยนะครับ หมายความว่า ID นี้สามารถทำเหรียญโยกได้ทั้งสายคิ สายหมัดโลวิ่งนะฮะ หมัดโลวิ่งงงว่าจากไหนก็ไอ้นี่ไงไอ้ของฟี่นั่นแหละ ส่วนอันนี้ก็เป็นอีกเซตหนึ่งนะ ถ้ามี3ไคโดนะ ถ้ามีก็ทำได้เช่นเดียวกัน ที่เหลือก็ลองไปชั่งใจดูแล้วกันนะ ว่าจะเอาเป็นเซตไหน อันดับต่อมานะครับ เดี๋ยวเรามาคุยถึง EX ที่มีก่อน อันนี้ทั้งหมดมีอยู่ที่5ตัวใช่5ตัวถูกครับ เพชรแพงทั้งหมดมี4ตัว ครบ เพชรแพงคือครบนะครับ โอเด้งนี่เรียกว่าเป็นของแถมมาแล้วกันนะ ดังนั้นผมเลยไม่นับที่ตัวมันแล้วกันนะครับ เอาล่ะ ทีนี้เรามาสรุปถึง ID นี้ก่อนเลย อย่างอื่นน่ะไม่มีหรอกสำหรับ ID เนี่ยนะ แบบซับเซิร์ฟนู่นนี่นั่นเพราะเลเวลแค่12 ที่เหลือเนี่ยหลังได้ไปอ่ะต้องไปทำ2กับ3ดาว มันเป็น ID ใหม่นะครับ แต่ว่ามันเหมาะกับใคร คือเหมาะกับคนที่เริ่มต้น ตรงๆเลย เหมาะกับคนที่เริ่มต้นนะครับ ส่วนมูลค่าของ ID ก็อยู่ที่ 1,000 บาท นะ 1,000 บาทก็มาจากไอ้4ตัวนี้แหละ แล้วก็มี คือมัน 5EX อ่ะ เฉลี่ยประมาณนี้ เฉลี่ยประมาณนี้เนาะ แล้วก็เป็นตัวที่เล่นได้ทั้งหมดเลย ส่วนถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาที่เพจเท่านั้นนะครับ ย้ำอีกทีเนาะที่เพจ อื่นๆผมอาจจะไม่ได้บอกมากนะ ใน ID มันไม่มีอะไรพูดไง ผมลืมเหรียญโทษทีครับ น่าจะยังไม่ได้ใส่ เนี่ย เห็นปะ เหมือนเป็น ID รองอ่ะ ที่เจ้าของ ID บอกนะ เป็น ID รองเฉยๆ ทำไว้แต่ไม่ได้เล่น เพราะเล่นไม่ไหวละอะไรเงี้ย ชัดเจนนะ ที่เหลือก็เอาไปใส่ ยัดออฟเอง ได้เลยนะครับ เนี่ย อย่างไคโดมันก็ขาดอีกตัวนึงอ่ะ ขาดไคโดโล่ใช่ไหม แต่ก็ไม่ต้องซีเรียสอ่ะ ทำฟรีก็ได้เนี่ย เอาฟรีอันนี้1ตัว แล้วก็อันนี้คือ ID ใหม่เท่านั้นนะ เพราะยังไง ID ใหม่แบบนี้ก็ยังดีกว่าตอนที่ ยุคผมเล่น พอยุคผมเล่นเนี่ย ไม่มี6แท็กหรอกนะ <laughs> ครับ ยุคนี้ดีกว่าเยอะฮะ เนี่ย อันนี้มันได้เด้งเลือดใช่ป่ะ ดึงธงเด้งเลือด ในนี้อยู่ธงกันธงอ่ะนะ อยู่ธงลด damage นะครับ อีกเหรียญหนึ่งของฟี่วาโนะอ่ะ จะอันไหนก็ได้ จะเอาเป็นฟี่บุกก็ได้ หรือเอาฟี่วาโนะก็ได้ ก็แล้วแต่ มันก็ได้แล้วไง 3ฟี่มันก็เลยไม่มีอะไรไง แต่เหรียญมีนะ ที่เหลือต้องยัดเองนะกันนะครับผม